ย้อนกล่าวถึงเธอดวงชวี
แหม แม่จ๋า
เอาอีหนึ่งไปไหน
เป็นยังไงบ้างอ่ะได้มาหรือเปล่าล่ะเนี่ยรู้ไหมว่าหนูชเวนะรอแดนนานแล้วนะเนี่ยและอีกอย่างเนี่ยพ่อกับแม่นอนพังงาบพังงาบอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
ตายไปสักก็ดี
เขารู้นะว่าตัวเองอ่ะเอาเงินมาได้ใช่ไหมห้าหมื่นอ่ะที่เราสัญญากันเอาไว้ไง
นวลจ๊ะ พี่จะบอกกับนวลว่า
ฮะ
พี่ไม่ได้เงินมาจ้ะนวล พี่ไปขโมยเงินพ่อและพ่อจับได้เขาเลยไล่พี่ออกจากบ้านตอนนี้พี่ไม่มีที่ไปแล้วพี่ตั้งใจว่าพี่จะไปอยู่กับนวล จะขอมาอยู่ด้วยและพี่ก็จะช่วยนวลทำงานหาเงินเอาไปส่งพ่อกับแม่ให้พ่อกับแม่เรียนให้จบนะนวลนะ
บ้าเหรอ เฮ้ย ตายแล้ว เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
จะส่งพ่อกับแม่นวลเรียนให้จบไม่
ส่งพ่อกับแม่เรียนให้จบเฮ้ยตายแล้ว
จะช่วยหาเงินมารักษาพ่อกับแม่นวลไง
นี่สรุปว่าเงินเนี่ยห้าหมื่นเนี่ยยังไง
พี่ไม่ได้มาแล้วนวล
ไม่มาโอ๊ย รำคาญว่ะ
ออกหลายเรื่องออก
อะไรอะเรื่องแค่นี้เองอะห้าหมื่นเนี่ย ยังเอามาให้ฉันไม่ได้ ฮะ ทำไมอะทำไม
พี่ขโมยเงินพ่อแล้วพ่อจับได้อะนวลพี่ไม่มีเงินจริงๆนวล
ว่าถึงขั้นขโมยเงินพ่อตายทำไมมันกระจอกขนาดนี้อ่ะมันไม่มีปัญญาหาเงินมาให้กูเลยเหรอฮะฮะอีเงินนี่แค่ห้าหมื่นแค่ แล้วจะมาอยู่บ้านฉันมึงบ้าหรือเปล่าคนในฉันในชวีมันก็รู้อยู่ว่ากูเป็นโสเภณีฮะกูทำงานทุกคืนให้บริการทุกคืนฮะคนอย่างกูนี่ถ้ามีผัวเนี่ยต้องให้มาเลี้ยงกูไม่ใช่กูไปเลี้ยงผัว
นวลทำไมนวลพูดแบบนั้นนะนวล นวลไม่คิดถึงใจพี่บ้างเลยเหรอนวล
กูไม่คิดถึงใจอะไรทั้งนั้นแหละในเมื่อเอาเงินมาให้กูไม่ได้ คนอย่างกูเนี่ย กูรักมึงแค่เงินเว้ยกูไม่ได้รักตัวมึง จำไว้เลยนะ คนอย่างกูเนี่ย จะพูดอะไรให้มึงเข้าใจ มึงเนี่ยชีวิตของมึงก็เปรียบได้เนี่ยก็แค่บุหรี่ตัวหนึ่ง มึงจะมีค่าและสำคัญก็ตอนที่กูสูบ แต่ในเมื่อกูสูบหมดแล้วกูก็แค่เขี่ยมึงลงทิ้งกับพื้น จำเอาไว้อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกกูเกลียดมึงไป
คำพูดของนวลชวี
เฮ้ย
อีนวลชวีใจเจ้าแดนเสียเหลือเกิน
เสียเวลาเว้ย
บอกแล้วมันเรียนรามปีสี่กะหรี่ปีสาม ไอ้ห่าเรื่องนี้มีกะหรี่จริงๆเนาะ เออกลับบ้านแล้วแดนหาแม่
เธอทิ้งผมหล่น เหมือนก้นบุห รี ผมถูกนารี หลอนหลอก มาตอกย้ำช้ำไม่ออก เห็นความช้ำชอกโชดช่วง จะบอกให้รู้ท่านผู้เจริญใครช้ำก็ไม่เกิน ผมได้ สีสวยที่มอง น้องที่ไม้ มาเปลี่ยนสีใหม่ สีม่วง สงสารลิ้น ได้กินแต่รำ อดดื่มแม่น้ำพึ่งรู้
กลับบ้านเถอะแดง
นวล
เอา
เดี๋ยวก่อนนวล
จะตามเขาไม่